ครับวันนี้จะมาแกะรีวิวนะครับ อันนี้ก็คือเป็น ลูกบล็อกยาวนะครับ นี่เป็นเบอร์8เนาะ ก็งานถือว่าโอเคนะครับเนี่ย ผมสั่งมา4เบอร์นะ มี8 10 12 14นะครับ เซตนี้หมด ไม่เกิน3ใบแดงนะนี่เห็นไหมครับครบก็มาตรฐานมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ8 10 12 14นะครับก็จะลองเอาไปใส่บล็อกไฟฟ้าแล้วก็ยิงน็อตออกดูนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวลองมา test ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ4หุน แล้วก็หัวมันจะยาวยื่นออกไปอย่างนี้นะครับมาสวมกับตัวบล็อกไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะขันตัวน็อตฝาครอบเครื่องได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้ สมมุตินะครับ ยิงออกได้เลย แบบนี้นะ ตัวหัวบล็อกไฟฟ้าก็จะไม่ชนกับตัวฝาครอบเครื่องนะครับเห็นไหมครับความยาว ก็จะยิงออกได้ง่ายนะครับทีนี้ แบบนี้เลยครับ นี่สะดวกขึ้นเยอะนะครับเนี่ย แต่ตรงนี้ก็จะติดเนาะ เราก็ต้องถอดตัวพักเท้าออกก่อนนะครับอันนี้สมมติเป็นสเตอร์หน้านะครับสเตอร์หน้าก็ยิงออกได้เลย เห็นไหมออกเลยนะครับ อันนี้ test อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นฝาครอบเครื่องฝั่งจานไฟ เห็นไหม ออกง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ติดด้วยนะครับ ยาวถูกใจมากอันนี้ โอเคเดี๋ยวก็ไปลองอีกที่เหลือเนาะมันจะมีเบอร์12 14เนาะ อันนี้สมมติมีตรงนี้น่าจะเบอร์12นะครับเดี๋ยวมาลองดูเนาะ โอเคอันนี้จะเป็นเบอร์14นะครับเป็นน็อตยึดโช้คนะ อันนี้ที่จริงก็ใช้เป็นบล็อกสั้นก็ได้นะครับแต่ว่า อันนี้ไหนๆเราสั่งมาแล้วเดี๋ยว test ให้ดูนะครับ โอเคก็มายิงออกเลยนะครับ เห็นไหมง่ายมากนะครับ ถือว่าแข็งแรงนะเนื้องานต่อไปเป็นเบอร์12นะครับจะถอดตัวนี้ก่อนอันนี้เป็นเบอร์12เป็นน็อต กันตกนะเห็นไหม เราก็ จะแทงเข้าไปได้เลยหัวตัว บล็อกไฟฟ้าเนี่ยก็จะไม่ชนกับตัว กันตกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เห็นไหม ออกง่ายมากนะครับอันนี้ นี่ เห็นไหมครับก็ยิงออกได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ออกง่ายมาลองปั๊มเบรกหน้าปกติถ้าเราใส่เป็นบล็อกสั้นนะครับมันจะชนเนาะ แต่นี้ตัวยาวเห็นไหม ห่างจากรถพอสมควรนะครับนี่ประมาณนี้ ก็ยิงออกได้เลย เห็นไหมออกง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จ โดยรวมก็ใช้งานได้ดีนะครับ ลองกดยิงเข้ายิงออกนะครับ เมื่อกี้ก็ออกได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็มันไม่ติดขัดเนาะ เวลาเราแทงเข้าตัวฝาครอบเครื่องอย่างเงี้ยนะครับ หัวบล็อกไฟฟ้ามันจะชนใช่ไหม ถ้าพอเราใช้ตัวที่มันยาวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ชนตัวฝาครอบเครื่องแล้วนะครับ ทีนี้ ก็เวลาเราจะ service รถก็ทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ไม่ต้องไปแบบงมหาที่ต่อบล็อกตัวเล็กให้มันยาวขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้ตัวยาวไปเลยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็4หนเนาะ มี4เบอร์ 8 10 12 14 นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถือว่าใช้ดีนะครับอันนี้